อย่างว่าเหลือประมาณขวดเดียว
แต่ก็มีตัวอย่างที่ปวชทำให้ดูใช่ไหม
ครึ่ง
ผมเข้าไปทันพอดี นะหน้าจ่อยแล้วรถเขาวิ่งมาดีๆมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
หน้าเครื่อง ไม่ได้ถ่ายใส่ไปเลย
นะ ไม่ได้ถ่ายแต่เสือกใส่เข้าไปอย่างเดียว
ใส่ลิตรด้วยไม่ได้ใส่ 0.8
ใส่เข้าไปอย่างเดียว ใส่อย่างเดียว เอ็งรู้ไหมที่
แล้ว
ทำไมผมถึงบอกว่าน้ำมันเครื่องเกิน ผมดูจากไหนนะที่ผมไม่ได้เห็นในตอนที่เรา
ใส่เกียร์ครับเกียร์ใส่ไม่เข้า
มันหนึ่งมันกดไม่ลงสองท่อหายใจมันล้นออกมา ท่อหายใจของเครื่องอะที่จากไอ้ตรงกลางอะ
เห็นแล้ว
ตรงนี้ครับเกียร์ครับ
เออ ล้นออกมาล้นออกมาตรงนั้นมีอยู่เรื่องเดียวใส่เข้าไปมาก ใส่ไปมากเกินไป
ก็ถอดหัวเทียนออกมาก็พุ่งเป็นน้ำเลย
เข้าไปใน คือพอมันท่วมหนักปุ๊บเนี่ยแหวนก็เอาไม่อยู่เลย เข้าไปในกระบอกสูบแล้วมันกดไม่ลงนะ <coughs> ใช่ไหม กดเท่าไหร่กดไม่ลงดีแล้วที่มันได้ประสบการณ์มาเนี่ย ก็ต้องถ่ายหมดนะ
ถ่ายออก
ทีนี้พอถ่ายหมด
เอาน้ำมันเบนซินล้างครับ
ไม่ได้ถ้านายเอาเบนซินเข้าไปล้างเนี่ยมันจะมีผลเสียน้ำมันเบนซินออกไม่หมดถ้าน้ำมันเบนซินออกไม่หมดมันจะทำให้คุณสมบัติน้ำมันหล่อลื่นมันจะเสียผมก็เลยต้องยอมถ่ายวัดใจดูผมบอกพอติดเครื่องสักแป๊บมึงคอยดูนะควันขาวมาเพียบแล้วก็เป็นอย่างที่ว่าไหม โอ้โห
ใส่ไก่ย่าง
ไก่ย่างเลยอะ แล้วนานด้วยกว่าที่จะนั่นนะกว่าที่จะเดินมาเรื่อยนี่วันแชมต้องไปเลี้ยงรอบอยู่ไงบอกไม่ต้องมันต้องแค่นั้นมันยังไม่หายหรอกเพราะมันจะต้องให้ล้างไอ้คราบน้ำมันเนี่ยออกไปให้
ไฟก็ไม่ได้ดับ
มันก่อนอ่ะ
ต้องติดเครื่องไม่นานครับ
ก็นานพอสมควรแต่จริงนะวันนั้นถ้าให้ได้ดังใจผมนะก็คือ ต้องนี้ด้วยเราต้องจูนคาบูเขานิดนึงเพราะเอิญ รอบคาบูเขาต่ำไปหน่อย บังเอิญมันยุ่งมากๆอยู่ก็เลยไม่ได้นั่นแต่ว่าก็ได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคือจากตอนแรกนี่ควันขาว อยู่อย่างนั้นแหละทำไมไม่ขาวก็น้ำมันมันเข้าไปเต็มอะเต็มกระบอกสูบอะ
ถ้ามันไม่ตัดก่อนก็ไม่รู้นะถ้ามันเบิ่นลองดูก่อน
ฮะ